สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ แม่ค้ามานำเสนอนะคะชุดบนค่ะ ชุดบนรางมะเฟืองค่ะ ชุดบนรางมะเฟืองนะคะ มีทั้งรางกลมแล้วก็รางเหลี่ยมค่ะ นี่ค่ะ ชุดบนนะคะ ชุดบนมะเฟือง มีทั้งรางกลมและเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ากลมกับเหลี่ยมแบบไหนนะคะ ลักษณะตามนี้เลยค่ะ รางกลมและรางเหลี่ยมนะคะ เป็นชุดบนไม่มีท้ายนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู body กัน มาดูว่าเราจะได้อะไรไปบ้างนะคะสำหรับ ชุดบนนะคะ ที่เราจัดเป็นชุดนะคะ ชุดบนนะคะรางมะเฟืองนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ได้ทั้งลูกดอก สี่ มิลและ สี่จุดห้า มิลนะคะ ไกเป็นไก safe นกค่ะ ใส่ลูกไม่บังตานะคะ เมื่อเราปลด safe นะคะ อันนี้ใส่ลูกไปแล้วค่ะ ไก safe นกนะคะ safe อันนี้ safe ค่ะ ห้ามไกนะคะปลด safe นิ่มมากเลยค่ะ
สวมหน้ากากอนามัยร้อยเปอร์เซ็นต์ล้างมือด้วยเจล
ปีกนะคะ เป็นปีก สี่สิบห้า เซนค่ะ รองรับ roller นะคะ ถ้าใครจะติด roller ซื้อ roller ติดได้ทีหลังนะคะ ไกก็ลดน้ำเอ่อในส่วนของรางนะคะ ยาวเมตรสามสิบนะคะ ลดน้ำหนักค่ะ สิ่งที่จะได้ไปด้วยนะคะสำหรับชุดบนรางมะเฟืองนะคะ ก็จะมีลูกดอกหนึ่งดอกค่ะ ยางหนึ่งคู่นะคะ กระสวยสาย พี อี ค่ะ พันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมเสื้อหนึ่งตัวนะคะ แถมเสื้อให้หนึ่งตัวค่ะ รวมส่งและเก็บปลายทางอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า ค่ะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ เก็บเงินปลายทางจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ